ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชม แหวนหน้าโล่ของหลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับแหวนวงนี้ เป็นแหวนเนื้ออัปปาก้าครับที่จะสร้างเมื่อราวปีประมาณพ.ศ. 2507 ถึงราวปีพ.ศ. 2510 ได้ครับ เป็นแหวนอีกรุ่นหนึ่งครับที่ได้รับความนิยมสูง ของจังหวัดนครปฐมครับ เป็นตัวแหวนเนื้ออัปปาก้าครับ สำหรับเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเต๋เนี่ยก็มีการจัด สร้างด้วยกันหลายรุ่นหลายแบบนะครับ อย่างเช่น เครื่องรางที่โด่งดังของหลวงพ่อเต๋เนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยก็ได้แก่ ตะกรุดหน้าผากเสือ สามห่วงของหลวงพ่อเต๋ และอันดับสองเนี่ยก็จะเป็น ตะกรุดหนังเสือ สามห่วงของหลวงพ่อเต๋ครับ และอันดับสามเนี่ยก็จะเป็นตะกรุดทองแดงของหลวงพ่อเต๋ครับ และอันดับสี่เนี่ยที่โด่งดังก็ได้แก่ กุมารทองของหลวงพ่อเต๋ ครับ กุมารทองของหลวงพ่อเต๋เนี่ยโด่งดังอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ และอันดับ5เนี่ยก็จะเป็น ปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองของหลวงพ่อเต๋ครับก็จะดีในด้านทางค้าขายและก็มีโชคลาภครับ ครับวันนี้ผมก็เลยเอา แหวนของหลวงพ่อเต๋เนื้ออัปปาก้า เอามาให้ชมและศึกษาและร่วมกันอนุรักษ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อเต๋ไปกันนะครับ ครับด้านหน้าแหวนครับ ภาพขยายครับ ครับด้านหน้าแหวนเนี่ยก็จะมีรูปทรงคล้าย ด้านหน้าโล่ของตำรวจครับ ครับ ตรงนี้เขาก็เขียนคำว่าหลวงพ่อครับ ตรงกลางเนี่ยเขาจะเขียนคำว่าคงครับ ตรงนี้ด้านนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ ด้านนี้เขาจะเขียนคำว่า ทองเต๋ครับ ครับ เป็นแหวนอีกรุ่นหนึ่ง ที่มีประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมากมายครับ ครับเป็นแหวนหน้าโล่ครับ ครับภาพขยายครับ ครับ ด้านข้างครับ ครับดูกันไป หลายๆมุมหลายๆด้านนะครับ ครับด้านข้างอีกด้านครับ ครับด้านหลังแหวนครับ ครับที่แสงอาจจะ เข้าไม่ทั่วถึงครับ ครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆอีกทีครับภาพขยายครับ ถ่ายทำลำบากนิดนึงครับ ครับด้านหน้าแหวนครับ ครับด้านข้างครับ แหวนรุ่นนี้มีประสบการณ์ด้าน ทางแคล้วคลาดและก็มีเมตตาและก็คงกระพันนะครับสำหรับแหวนรุ่นนี้ครับของ หลวงพ่อเต๋คงทองครับ อีกหนึ่งตำนาน แหวนที่หายากของหลวงพ่อเต๋ครับ เป็นแหวนของผู้ชายนะครับสำหรับแหวนวงนี้ครับขนาดใหญ่นะครับ ครับ ถ่ายทำค่อนข้างลำบากหน่อยครับ เป็นแหวน วงเล็กแล้วมันตั้งแนวยากครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาแหวนของหลวงพ่อเต๋คงทอง เนื้ออัลปาก้าที่จัดสร้างเมื่อราวปีพ.ศ. 2507 ถึงราวปีพ.ศ. 2510 เนี่ย เอามาให้เพื่อนๆ และพี่ๆ ชม หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด ติดตามด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ